Another dare.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมผมนำรถกระบะนะครับผมที่ค่างวดไม่แพงราคาไม่แพงแต่ว่าได้รถปีใหม่ๆไปใช้งานด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ตามหากระบะแคปตัวสูงราคาไม่แพงราคาไม่แรงค่างวดเบาๆตามมาชมที่คลิปนี้เลยครับผมอ่ะสำหรับเจ้าคันนี้เลย คันนี้คือ Mazda BT ห้าสิบ Pro FREESTYLE Cab สองจุดสอง Hi-Racer นะครับผมตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเครื่อง สองจุดสอง นะครับผมเป็นรถสไตล์ทรงใหญ่ทรงสูงนะครับตัวนี้เป็นหน้าหล่อทรงหล่อแล้วก็ขับเบาครับคันนี้อ่ะมาดูกันเลยว่าออปชั่นเขาจะเจ๋งแค่ไหนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นตัวสีขาวเดิมโรงงานนะครับผมส่วนด้านหน้าจะเป็น กระจังหน้าสีเทานะครับผมตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับสวยงามมาเลยนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาโลโก้มาสด้านะครับผมตัวนี้สวยมาเลยนะครับผมส่วนไฟหน้านะครับผมไม่เหลืองนะครับไม่แตกลายงาไม่ร้าวนะครับผมตัวนี้เป็นไฟหน้าเดิมโรงงานเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ในโคมเดียวกันเลย สวยงามมากคันนี้ตามมาต่อที่ด้านข้างนะครับผม นี่ ล้อนะผมจะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผมซึ่งเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานของเขาเลยนะตัวนี้ตรงรุ่นมาเลยมาสด้ามาเลยนะครับผมสวยมากคันนี้ยางเราเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วละครับอ่ามามาต่อที่ด้านข้างนะผมนี่ ได้เป็นกุญแจรีโมทเลยคันนี้นะครับผมง่ายนะผมปลดล็อกรถคลายล็อกรถกุญแจเดียวด้านข้างจะเป็นแคปแบบนี้นะครับผม อ่าเปิดได้กว้างแน่นอนนะครับผมนี่แคป มีบันไดข้างให้พร้อมนะครับผมสำหรับขึ้นลงง่ายๆส่วนภายในนะครับผมจะเป็นพวงมาลัยสามก้านเป็นพวงมาลัย power นะครับผมคุมโทนสีดำมาทั้งหมดนะครับผมภายในสวย มาเลยนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งคันมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับเครื่องเสียงมีให้ฟังแอร์เย็นมากคันนี้บอกเลยนะครับผม แอร์หนาวแอร์เย็นนะครับผมส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับผมช่องกลางมีช่องวางแก้ววางของให้เรียบร้อยเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมอ่าไมล์นะครับผมสำหรับไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับอ่าถือว่าวิ่งมาน้อยมากเลยนะอ่าคุ้มเลยสำหรับคันนี้ด้านหลังก็จะกว้างนะครับผมนั่งได้หลายคนสวยงามแน่นอนคันนี้ครับผมภายในสะอาดสะอ้านนะครับอ่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาเลยนะครับผม ซึ่งคันนี้นะครับผมผมเปิดราคาขายเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมมาตามมาต่อเลยด้านท้ายนะครับสวยงามนะครับผมไฟท้ายเดิมโรงงานไฟท้ายจะรูปทรงใหญ่นะครับผมใหญ่กว่าสองฝ่ามืออีกนะอ่าไฟท้ายเดิมโรงงานสวยงามนะครับผมอ่าโลโก้ของ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับผมยังเป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่นะครับผมตัวนี้เป็นตัวสูงอ่าสวยงามมากนะครับผมมีกันชนท้ายให้เรียบร้อยสำหรับขึ้นลงง่ายๆนะครับผมอ่ะโอเคเราไปต่อที่ภายในห้องเครื่องกันเลยครับ สำหรับภายในเครื่องยนต์นะครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซีดีเซลนะครับเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับผมไม่เคยแกะแงะงัดมาเลยนะครับน็อตไม่เคยขันเลยนะอ่าคานหน้าเดิมนะครับผมเม็ด อาร์ คิว ซี อยู่ครบหมดเลยนะครับพวกนี้อ่าได้ให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับคันนี้บอกเลยว่าขับที่เบาะติดหลังแน่นอนนะครับผมสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมเปลี่ยนถ่ายระบบของเหลวให้อีกทั้งหมดเลยนะครับสำหรับฝากระโปรงนะครับผมนี่ฝากระโปรงสวยๆนะครับผมเม็ด อาร์ คิว ซี นะครับผมอยู่นะครับผมตัวนี้ก็มีมอกมาให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมไม่มี รอยขันงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้สวยนะครับมีแผ่นรองความร้อนมาให้เรียบร้อยที่สำคัญเราตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับผม Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับ Freestyle Cab สองจุดสอง Hi-Racer เป็นตัวแคปเปิดได้ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับผมเปิดราคาขายมาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่างวดผ่อนประมาณ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมค่างวดผ่อนเบาๆนะครับผมออกได้ทุกอาชีพแน่นอนครับเช็คเครดิตฟรีนะครับผมอ่ะคันนี้นะครับฟรีภาษีพรบค่าจัดค่าโอนนะครับผมฟรีทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับผมบ้านท่านอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมนะครับผมทางผมไปทำสัญญาให้ฟรีนะครับผมสำหรับสัญญาผ่านแล้วนะครับผมผมส่งมอบรถให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมลูกค้าไม่มีเวลามาเอารถหรืออยู่ต่างจังหวัดนะผมผมส่งรถให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับผมอ่าสำหรับคันนี้นะครับผมแน่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับผมอ่าอยากได้รับค่าน้ำมันเพิ่มนะครับผมสามารถแนะนำเพื่อนมาซื้อก็ได้นะครับผมได้รับค่าน้ำมันสูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะครับผมอ่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับผมโทรติดต่อสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ครับผมน้องยะครับยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ